อย่างนี้ด้วย แล้วก็ร้องอีก แล้วก็ร้องอีก ทำไม ก็ถูทำไม มานี่มา มานี่ มานี่ มานี่ลูกมา ไม่ต้องถูแล้ว ไม่ต้องถูแล้วให้เหมยมันถู เออ เออ หนูไม่ต้องถูแล้วมาลูกมา อ่า ไม่ต้องถูแล้ว โอ้ย